สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน คลิปนี้ทาง Channel ลดกรรมด้วยธรรมะ ขอนำเสนอเรื่องเล่าดีๆ ที่เกิดขึ้นจริง จากเรื่องจริงที่เปี่ยมด้วยข้อคิดเป็นกุศลกรรม ของการสวดมนต์ภาวนาและปฏิบัติกรรมฐาน คัดลอกจากหนังสือกฎแห่งกรรม ภาวนารักษาโรคมะเร็ง โดยพันเอกวิโรจน์ ทศยันชัย
เมื่อพ.ศ. 2524 ข้าพเจ้ารับราชการเป็นอนุศาสนาจารย์กองทัพภาคที่2ค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา ได้ป่วยเป็นโรคทางเดินปัสสาวะ จึงไปรับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ค่ายสุรนารี
หมอรับตัวไว้รักษาในโรงพยาบาล และในระหว่างที่อยู่ในโรงพยาบาลนั้น ข้าพเจ้าเห็นว่ามีก้อนเนื้อแข็ง เป็นไตแข็งอยู่ใต้ใบหูด้านขวา เมื่อเห็นว่าอาการโรคทางเดินปัสสาวะทุเลาแล้ว จึงได้ขอร้องให้หมอช่วยทำการผ่าตัดออกให้ โดยที่ตัวเองและหมอก็ไม่ทราบว่าเป็นโรคอะไร พันโทนายแพทย์วณิชจึงได้ทำการผ่าตัด และได้จัดส่งก้อนเนื้อนั้นไปให้โรงพยาบาลพระมงกุฎทำการตรวจอีกครั้งว่าเป็นโรคอะไร ครั้นต่อมาทางโรงพยาบาลพระมงกุฎได้แจ้งว่าก้อนเนื้อนั้นมีเชื้อมะเร็งในต่อมน้ำเหลือง ข้าพเจ้าจึงถูกส่งตัวมาโรงพยาบาลพระมงกุฎด่วนเพื่อรับการรักษาต่อ ทางโรงพยาบาลได้รีบทำการผ่าตัดด่วนที่สุด บริเวณที่ใต้ใบหูอีกครั้งหนึ่ง ได้อยู่โรงพยาบาลพระมงกุฎ2 เดือน ก็ได้ออกจากโรงพยาบาลโดยได้รับการฉายแสง 10 ครั้ง อยู่ต่อมาอีก 2 ปี คือในปีพ.ศ. 2526 ข้าพเจ้าย้ายมารับราชการที่กองทัพภาคที่ 1 ใบหูด้านขวาของข้าพเจ้าก็เปื่อย มีเลือดและน้ำเหลืองไหลออกมา และมีอาการคันอย่างยิ่ง แสดงว่าโรคมะเร็งได้กำเริบขึ้นมาอีก ผ่าตัดถึง2 ครั้งแล้วก็ยังไม่หาย หมอที่กองทัพภาคที่ 1 ได้แนะนำให้
เข้าโรงพยาบาล
ด่วนที่สุด อาจารย์สมใจ กอบสิริพัฒน์บุตรสาวของข้าพเจ้า
ได้พาไปที่
โรงพยาบาลพระมงกุฎเพื่อรับการรักษา เมื่อไปถึงโรงพยาบาล ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นว่าที่ใต้ใบหูของข้าพเจ้านั้นไม่มีส่วนใดที่จะให้ผ่าตัดอีกแล้ว ผ่าอีกทีก็ต้องตัดใบหูทิ้ง ถ้ามันจะหายเพราะการผ่าตัด มันก็คงจะหายไปแล้ว หากเข้าไปโรงพยาบาลอีก ก็มีแต่จะตายกับตายลูกเดียว เพราะมะเร็งไม่เคยไว้ชีวิตใคร ข้าพเจ้าคิดว่าไหนๆจะตายก็ไปตายที่วัดดีกว่า ขณะนั้นทางกองอนุศาสนาจารย์กำลังจัดส่งอนุศาสนาจารย์ระดับยศพันโทลงไปให้ไปฝึกกรรมฐานรุ่นแรกกับพระครูภาวนาวิสุทธิ์หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันอำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ข้าพเจ้าไม่อยู่ในกฎเกณฑ์ที่จะต้องไปฝึกกรรมฐาน แต่ก็ได้ตกลงใจสมัครไปฝึกกรรมฐานร่วมกับคณะด้วย เพื่อรักษาโรคมะเร็งที่กำลังคุกคามอยู่เมื่อไปถึงวัดอัมพวัน หลวงพ่อเห็นว่าข้าพเจ้าป่วยเป็นโรคมะเร็ง จึงจัดกุฏิที่พักให้เป็นพิเศษ ไม่ต้องพักรวมกันหมู่คณะ อยู่คนเดียวเป็นกุฏิหลังเล็กๆด้านท้ายวัด และได้เริ่มทำการฝึกกรรมฐานในวันที่ 12 กันยายน 2526 เวลา 13:30 น.กิจเบื้องต้นในการฝึกกรรมฐานคือ 1. สมาทานศีล 8 ร่วมกับคณะอนุศาสนาจารย์ที่ร่วมการฝึก 2. ตั้งจิตอธิษฐานขอให้เห็นธรรมที่ควรรู้ควรเห็นตามสมควรแก่การปฏิบัติ 3. ตั้งจิตอธิษฐานถือมังสวิรัติกินเจ ไม่รับประทานเนื้อสัตว์ ซึ่งทางวัดรับทำอาหารเจให้สำหรับผู้ต้องการทานอาหารเจ เนื่องจากตนมีโรคร้ายเบียดเบียน คือโรคมะเร็ง ขณะเข้าปฏิบัติกรรมฐาน มีแผลที่บริเวณหูด้านขวา มีน้ำเหลือง น้ำหนอง และเลือดที่ช้ำเลือดช้ำหนองไหลออกตลอดเวลา บางครั้งเอาแก้วมารองรับเลือดที่ไหลออกมา ซึ่งหยดติ๋งติ๋งเลือดไหลออกมาจนเต็มแก้ว มีอาการปวดแผลมาก จึงได้ตั้งจิตอธิษฐานด้วยบุญบารมีที่ได้ทำมาในอดีต และกุศลกรรม คือการภาวนาที่จะได้บำเพ็ญต่อไปนี้ จงดลบันดาลขอให้ตัวเองหายจากโรคภัยไข้เจ็บที่กำลังเป็นอยู่ด้วยข้าพเจ้าและคณะได้ทำการฝึกกรรมฐานตามตารางที่ท่านกำหนดให้ เริ่มตั้งแต่เวลา 04.30 น.จนกระทั่งถึง 24.00 ทุกๆวัน มีการเดินจงกรม สวดมนต์ แผ่เมตตา นั่งสมาธิ ฟังธรรม ฟังการบรรยายธรรมจากหลวงพ่อสลับกันไปตลอด1วัน1คืน ผลปรากฏทางร่างกายในวันรุ่งขึ้นคือวันที่ 13 กันยายน 2526 ข้าพเจ้ารู้สึกเบาเนื้อเบาตัว อาการปวดตามข้อตามร่างกายหายไป รู้สึกมีอาการปวดหน่วงๆที่ขาเหนือหัวเข่าด้านซ้าย จึงเปิดกางเกงที่คลุมอยู่ดู รู้สึกตกใจมาก เพราะมีเลือดสีดำไหลไปรวมกันอยู่ในบริเวณขาเหนือข้อพับหัวเข่า มีบริเวณที่เป็นเลือดสีดำข้างอยู่ประมาณเท่าฝ่ามือ เป็นโลหิตสีดำอย่างดินหม้อน่าเกลียดมากจากการปวดหนักหน่วงกามขาด้านซ้าย บริเวณที่เลือดข้างอยู่ จึงได้มากราบเรียนให้หลวงพ่อทราบ และเปิดขาให้หลวงพ่อดู รวมทั้งเพื่อนอนุศาสนาจารย์ก็ได้ดูด้วย หลวงพ่อท่านดูแล้วก็บอกว่า โรคผุด โรคจะหาย คือโรคที่อยู่ในร่างกายเรานี้มันไหลไปรวมกันอยู่ในที่เดียว คือในที่เราเห็นนั้น ต่อไปอาการที่ดำนี้ก็จะหายไปเอง แต่ต้องทาน้ำมันกินยาช่วย หลวงพ่อก็ไปจัดน้ำมันมนต์และจัดยามาให้ทานหลังจากทานยาเม็ดที่หลวงพ่อให้แล้ว มีอาการมีก้อนเนื้อเล็กๆ ผุดขึ้นตามร่างกายทั่วร่างกาย มีอาการคันมาก เมื่อก้อนเนื้อผุดเป็นผื่นขึ้นมาแล้วแตก มีน้ำเหลืองไหลออกเล็กน้อย แล้วก็แห้งหายไป และหายคัน อาการเป็นอยู่อย่างนี้จนถึงวันเสร็จสิ้นการฝึกกรรมฐาน อาการที่ว่านี้จึงทุเลา และอาการปวดแผลนั้นก็ทุเลาหายไปสำหรับบริเวณที่เหลือไปคั่งอยู่ที่เหนือหัวเข่านั้น ต่อมาก็มีน้ำเหลืองไหลซึมออกมาตามเส้นที่ใต้ข้อพับหัวเข่าโดยที่ไม่มีแผล แต่การมีน้ำเหลืองไหลออกมามาก จนขากางเกงเปียกเพราะน้ำเหลืองไหลออกมามาก ไหลอยู่หลายวันหายไปเอง
แผลที่หู
ก็พลอยแห้งหายไปด้วย และก็หายมาจนกระทั่งทุกวันนี้ นับว่าข้าพเจ้ารอดตายจากโรคมะเร็งได้อย่าง
ประหลาดมหัศจรรย์
เพราะบารมีหลวงพ่อช่วยชุบชีวิตให้ใหม่ ผลปรากฏทางจิตใจ การฝึกจิตในวันที่ 12-13 กันยายน 2526 มีทุกขเวทนา อารมณ์ส่ายมาก นอกจากนั้นจิตยังติดการภาวนาแบบพุทโธ
ที่ตนเคยปฏิบัติเป็นประจำ
ในวันที่ 14 ถึง 15 กันยายน 2526 เดินจงกรมดีขึ้น การนั่งสมาธิคล้ายคนเอาเข็มมาแทงตัวจนสะดุ้ง และมีอาการคล้ายมดไต่ไปตามตัว จนต้องเอามือจับออกแต่ก็ไม่มีอะไร ในวันที่ 16 ถึง 17 กันยายน 2526 ทุกขเวทนาน้อยลง จิตดิ่งเข้าสู่ความสงบดี มีการวูบลงเหมือนตกเหว มองเห็นตัวเอง เห็นท้องตัวเองพองขึ้น ยุบลง เวลาจิตเคลื่อนออกจากสมาธิออกตามเวลาที่ได้กำหนดไว้ตรงเวลาทุกครั้ง และอาการที่จิตถอนออกจากสมาธินั้น เหมือนสิ่งที่จมน้ำอยู่แล้วลอย
ขึ้นมาอย่างรวดเร็ว
จนไม่ได้ตั้งใจ แต่เมื่อดูเวลาก็ปรากฏว่าตรงกับเวลาที่ตนตั้งใจไว้ว่าจะออกก่อนนั่งสมาธิ วันที่ 18 กันยายน 2526 เป็นวันที่ครบกำหนดการฝึกกรรมฐาน และจะออกจากการฝึกกรรมฐาน วันนั้นเวลา 05:30 ข้าพเจ้าได้ไหว้พระ สวดมนต์ แผ่เมตตา แผ่ส่วนกุศล ณ กุฏิที่พัก ให้แก่บิดา มารดา บุตร ภริยา
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
และผู้รู้จักคุ้นเคยเคารพนับถือที่ล่วงลับไปแล้ว โดยระบุชื่อทุกคนที่แผ่ส่วนกุศลให้ เมื่อแผ่ส่วนกุศลระบุชื่อ พระธรรมนิเทศทวยหาร หัวหน้าอนุศาสนาจารย์คนแรก ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นกับตนเอง คือตัวเองรู้สึกมีอาการขนลุกขนพอง ตื้นตันใจ น้ำตาไหลพรากสะอื้นขึ้นเองเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงกับร้องไห้ โดยมีอาการเป็นไปเอง ตัวเองบังคับตัวเองไม่ได้ แล้วตนเองก็เปล่งวาจาขึ้นมาด้วยเสียงอันดังว่า ทุกข์ทรมานมานานแล้ว เพิ่งจะหมดเวรหมดทุกข์วันนี้ ขอขอบใจที่แผ่ส่วนกุศลให้ แล้วตนเองก็ฟุบหมอบลงไปที่หมอน หมอบอยู่นานจึงมีอาการเข้าสู่
ภาวะ
ปกติ และแล้วก็ได้ลุกขึ้นแผ่ส่วนกุศลให้บุคคลอื่นต่อไป เรื่องนี้ได้เล่าอาการที่ปรากฏให้หลวงพ่อพระภาวนาวิสุทธิคุณทราบ ท่านบอกว่าที่เราแผ่ส่วนกุศลไปให้นั้น แสดงว่าคนที่เราแผ่ส่วนกุศลไปให้ เขาได้รับส่วนบุญ และตัวเราเองก็จะหมดเวรหมดกรรม หมดทุกข์ร้อนเสียที และในวันที่ 18 กันยายน 2526 เป็นวันที่เราออกจากกรรมฐาน สมาทานศีลห้า ทำบุญร่วมกัน ถวายผ้าป่า และได้กราบลาหลวงพ่อกลับต้นสังกัด สำหรับข้าพเจ้านั้นก็รอดตายมาเพราะการภาวนาที่วัดอัมพวัน โดยหลวงพ่อเป็นผู้ฝึกกรรมฐานให้ เมื่อกลับจากฝึกกรรมฐาน ตนเองก็สามารถมาทำงานที่กองทัพภาคที่ 1 ได้ตามปกติ ไม่ต้องมีการลางานและเข้าโรงพยาบาลกันอีก หูที่เป็นแผลเน่าเปื่อยก็หายไป ใครที่เห็นหูข้าพเจ้าเปื่อยและหายได้ ต่างก็อัศจรรย์กันทุกคน เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2533 นี้ ข้าพเจ้าได้ไปงานสมโภชปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิตกิตติมศักดิ์ของพระราชสีมาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา ณ วัดพรหมราช
อำเภอปักธงชัย
พระศรีธรรมาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา ได้มาขอจับดูหูของข้าพเจ้า ว่าหูของข้าพเจ้าหายจริง ๆ หรือ คนที่เป็นมะเร็งในระยะแรกนั้น อาจจะรักษาโดยวิธีผ่าตัดได้ แต่สำหรับผู้ที่เป็นมะเร็งมากแล้วนั้น ยากที่จะรักษาให้หายขาดได้ มีตายกับตายลูกเดียว ภริยาของข้าพเจ้าเป็นโรคมะเร็งที่หลังข้าพเจ้า ก็ตายเพราะโรคมะเร็งหลังจากที่รู้ว่าเป็นมะเร็งเพียง2 เดือน พันโทวนิชซึ่งเป็นนายแพทย์ผ่าตัดข้าพเจ้า
ที่โรงพยาบาล ค่ายสุรนารีนั้น
ก็ตายเพราะโรคมะเร็งสำหรับข้าพเจ้าที่รอดตายมาได้จนถึงขณะนี้ เพราะบารมีของหลวงพ่อพระภาวนาวิสุทธิคุณโดยแท้ มีชีวิตเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ และก็ดูเหมือนจะเกิดใหม่จริงๆ เพราะตั้งแต่ข้าพเจ้าไปภาวนารักษาโรคมะเร็งที่วัดอัมพวัน ข้าพเจ้าก็ถือมังสวิรัติไม่กินเนื้อสัตว์ตั้งแต่บัดนั้น ชีวิตเลือดเนื้อของข้าพเจ้าในขณะนี้ จงเป็นชีวิตใหม่ เลือดเนื้อใหม่ ไม่ใช่เลือดเนื้อที่ปนด้วยเนื้อสัตว์ เรื่องญาณของหลวงพ่อพระภาวนาวิสุทธิคุณ หลวงพ่อจรัญ ทิตธรรมโม ข้าพเจ้าได้เห็นอภินิหารเกี่ยวกับญาณของหลวงพ่อมาแล้ว คือการทราบสิ่งต่างๆ เมื่อภริยาของข้าพเจ้าป่วยเป็นโรคมะเร็ง นอนป่วยอยู่โรงพยาบาลพระมงกุฎ ข้าพเจ้าไปเรียนถามท่านว่าจะรอดไหม ท่านก็บอกว่าจะไม่รอด แล้วก็ไม่รอดจริงๆ ข้าพเจ้าได้เริ่มหาทุนเพื่อสร้างอุโบสถเจดีย์ที่วัดป่าศรีไพโรจน์ได้เริ่มหาทุนในวันที่ 3 ธันวาคม 2532 ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของข้าพเจ้า ที่วัดป่าสาลวันเป็นแห่งแรก ในวันบูพาจารย์ได้เงิน 7,900 บาท ต่อมาในวันที่ 4 ธันวาคม 2532 ข้าพเจ้าพร้อมด้วย
พระครูสนิท
โกสโล เจ้าอาวาสวัดคลองเตย มีพระติดตามอีกหนึ่งรูป คฤหัสถ์8 คน ได้เดินทางไปถวายสักการะพระพุทธชินราช จังหวัดพิษณุโลก และจะเดินทางต่อไปยังวัดยานสังวราราม จังหวัดชลบุรี ได้ไปแวะพักที่วัดอัมพวันหนึ่งคืน พวกเราไปถึงวัดอัมพวันประมาณ3 ทุ่ม ได้เข้าไปกราบหลวงพ่อเพื่อขอบารมีพักด้วย เมื่อเห็นหน้าข้าพเจ้า
หลวงพ่อ ท่านปรารภขึ้นว่า
จะสร้างอุโบสถในที่ดินที่ถวาย
อาจารย์ฟั่น
ใช่ไหม ข้าพเจ้าก็งง เพราะยังไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ท่านทราบมาก่อน ท่านรู้เรื่องนี้ได้อย่างไร และหลวงพ่อก็พูดต่อไปอีกว่า อาตมาจะขอร่วมทำบุญสร้างอุโบสถด้วยได้ไหม ท่านบอกว่าท่านรู้เรื่องข้าพเจ้าและคณะจะมาหาท่านตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว เมื่อวานนี้ก็พูดปรารภถึงอยู่ และเงินที่จะขอทำบุญร่วมด้วย ได้จัดใส่ซองเตรียมไว้ให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ข้าพเจ้ารู้สึกขนลุกขนชัน ปีติยินดีเป็นอย่างยิ่ง เรียนท่านว่าเป็นพระเดชพระคุณหาที่สุดมิได้ ที่หลวงพ่อจะร่วมทำบุญด้วย ซึ่งกระผมได้ไม่คาดคิดมาก่อน เป็นบุญหล่นทับลงมาให้เองโดยไม่คาดฝัน และในที่สุดหลวงพ่อได้ขึ้นไปบนกุฏินำซองที่ใส่เงินจำนวน 10,000 บาท มามอบให้แก่ข้าพเจ้า ท่ามกลางศิษยานุศิษย์ของท่านเป็นจำนวนมาก และต่อหน้าคณะของข้าพเจ้าที่ไปด้วยกันทุกคน ท่านบอกว่าเงินที่บริจาคนี้ถือเป็นกองทุนสร้างอุโบสถ เมื่อท่านได้ก่อตั้งเป็นกองทุนให้แล้ว ก็จะมีผู้มาต่อทุนตาม จะทำให้การก่อสร้างอุโบสถเจดีย์สำเร็จเร็วขึ้น และในโอกาสเดียวกันนั้น ก็มีศิษย์ของหลวงพ่อที่นั่งอยู่ในที่นั้น บริจาคต่อทุนให้อีก 3,300 บาท 3,300 บาทถ้วน พระเดชพระคุณพระภาวนาวิสุทธิคุณ ท่านมีญาณรู้ล่วงหน้าที่ข้าพเจ้าและคณะจะไปหาท่าน ท่านรู้ว่าข้าพเจ้ากำลังหาทุนเริ่มสร้างอุโบสถ ท่านได้เตรียมเงินใส่ซองไว้ล่วงหน้า ขอร่วมทำบุญด้วย และยิ่งกว่านั้น ท่านยังบอกข้าพเจ้าและทุกๆคนในที่นั้นว่า การที่ข้าพเจ้าได้ริเริ่มสร้างอุโบสถครั้งนี้ หลวงปู่มั่นภูริตัตโต
หลวงปู่ฟั่นอาจาโร ซึ่งท่านได้ทิ้งขัน
ไปนานแล้วนั้นก็ทราบเรื่องราวที่ข้าพเจ้าจะสร้างอุโบสถเป็นอย่างดี และได้อนุโมทนาให้ศีลให้พรแล้ว แสดงว่าหลวงพ่อสามารถที่จะติดต่อกับผู้ที่ล่วงลับไปสู่ปรโลกด้วยญาณทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกปลื้มปีติยินดีเป็นอย่างยิ่ง
หลังจากที่พระเดชพระคุณพระภาวนาวิสุทธิคุณ ได้มอบทุนการสร้างอุโบสถเจดีย์ให้แล้ว เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2532 ต่อมาก่อนการจัดงานวางศิลาฤกษ์อุโบสถเจดีย์ก็มีผู้บริจาคเงินต่อทุนให้เรื่อยๆ ได้ยอดเงินบริจาคก่อนงานแสนบาทเศษ และเมื่อจัดงานวางศิลาฤกษ์ก็ได้รับเงินบริจาคมากมายน่าอัศจรรย์ ทั้งๆที่เป็นการจัดงานในชนบท ได้เงินบริจาค 334,380 บาท ได้มีผู้จองพระประธานหน้าตัก3 ศอก ราคาไม่น้อยกว่า 100,000 บาท และมีผู้นำพระประธานขนาดหน้าตัก2 ศอก ใส่รถยนต์มาถวายในพิธีโดยไม่คาดฝัน เหตุอัศจรรย์ในวันประกอบพิธีในวันวางศิลาฤกษ์อุโบสถเจดีย์นั้น คือ ไม่เคยมีฝนตกมาร่วม2 เดือนแล้ว อากาศร้อนอบอ้าวตลอดทั้งวัน จนต้องไปหารถน้ำนำน้ำมาฉีดบริเวณงาน เพราะมีฝุ่นมาก ครั้งถึงวันงานคือวันที่ 4 มีนาคม 2533 ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้น 9 ค่ำ วันนั้นทั้งวันอากาศเย็นไม่มีแสงแดดเลย พอถึงเวลา 13 นาฬิกา ฝนก็เริ่มโปรยลงมาพอชุ่มเย็น และโปรยมาตลอดจนกระทั่งถึงเวลา 15 นาฬิกา 13 นาที วางศิลาฤกษ์เสร็จ ฝนก็หยุดโปรยและมีแสงแดดส่องขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ เหตุอัศจรรย์อีกประการหนึ่งก็คือว่า อุโบสถเจดีย์นี้เป็นธุดงค์เจดีย์คือเจดีย์13 องค์ กว้างและสูง 13 เมตร พระเดชพระคุณเจ้าคุณราชพิสารสุธี ประธานสร้างอุโบสถบอกว่า พระเจริญชัยมงคลคาถาเวลาวางศิลาฤกษ์นั้น ให้นิมนต์พระทุกรูปที่อยู่ในวัดขึ้นนั่งเจริญชัยมงคลคาถา เมื่อใกล้ถึงเวลาประกอบพิธี ข้าพเจ้าได้ประกาศทางเครื่องขยายเสียง อาราธนาพระทุกรูปเจริญชัยมงคลคาถา ปรากฏว่ามีพระจำนวน 13 รูปขึ้นเจริญชัยมงคลคาถาแน่อัศจรรย์ และในงานนี้ข้าพเจ้าได้สร้างพระพุทธชินราชจำลอง ภายในองค์พระบรรจุพระบรมสารีริกธาตุมองแก่ผู้ร่วมทำบุญตั้งแต่ 500 บาทขึ้นไป สร้างจำนวน 1,212 องค์ วันที่ 30 พฤศจิกายน 2532 นำไปถวายให้
พระภาวนาพิสารเถระ
หลวงพ่อพุธฐานิโย
วัดป่าสาลวัน
นั่งโปรกแผ่เมตตาจิตให้ พอรุ่งขึ้นวันที่ 1 ธันวาคม 2532 เป็นวันหวยออก เลขท้ายลอตเตอรี่งวดนั้นออกเลย 13 พอดี นี่ก็น่าอัศจรรย์ส่วนหนึ่งครับ ทั้งหมดที่ผมเล่ามานี้ ขอถวายบูชาพระคุณของหลวงพ่อที่ให้ความเมตตากระผมทุกอย่าง ช่วยชุบชีวิตใหม่ให้ และให้การอุปถัมภ์สร้างอุโบสถเจดีย์ บันทึกของหลวงพ่อ ผอ.วิโรจน์ อนุศาสกองทัพภาค 2 เป็นมะเร็งที่คอ ภรรยาท่านก็มีสุขภาพดี น่าสงสารพันเอกวิโรจน์ มีน้ำเหลืองไหลปวดมาก เป็นโรคมะเร็งที่คอ
คนอื่นก็ว่า
หมอบอกแล้วว่าต้องตายปีนี้ แต่พันเอกวิโรจน์ท่านเป็นชายใจแข็ง มีสมาธิ ภาวนาบ้างตามสมควรไม่มากนัก ใจแข็งบอก หลวงพ่อผมคงต้องตายก่อนภรรยา ผมผ่ามา2 หนแล้ว อาตมาก็มาดูคุณวิโรจน์ว่าคงจะไม่รอด แต่ดูไปดูมาสติบอกว่าเมียตายก่อน เมียสุขภาพดีขายของหลายๆอย่าง บ้านอยู่ปักธงชัย คิดว่าเมียต้องตายก่อน ก็มาดูว่าจะจริงหรือเปล่า ต่อมาพันเอกวิโรจน์ปวดหนัก ก็นึกถึงอาตมาว่าเคยให้มาช่วยบรรยาย ก็เตรียมกระเป๋ามาหน้าดำมาที่นี่ มาอบรมระดับอนุศาสนาจารย์รุ่นที่ 1 มะเร็งนี่น้ำเหลืองไหลเหม็นคาว บอกว่าผมขอมาตายกับหลวงพ่อนะ ก็ให้แยกไปอยู่ที่กุฏิอาตมาแนะนำให้กินเจเสียจะจัดการให้ อาตมาก็ให้ยาไปชง ต้นลูกใต้ใบกับต้นไมยราบ2อย่างนี้เท่านั้น แล้วก็นั่งชั่วโมง เดินชั่วโมง แยกจากกลุ่มไปเสีย นอกนั้นอนุศาสนาจารย์ก็อยู่รวมกัน เสร็จแล้วก็อโหสิกรรม ญาติโยมจำเทคนิควิธีการไว้ ถ้าไม่อโหสิกรรม เมตตาไม่ออก จิตใจยังเคียดแค้นเขาอยู่ พฤติกรรมแสดงออกไม่ถูกต้อง แล้วกรวดน้ำจะไม่ค่อยถึง โดยจิตใจเจ้าของบอกกับพันเอกวิโรจน์ให้กระทำตาม หลังจากนั่งเสร็จแล้วดังนี้
ประการแรก ขออโหสิกรรม ไม่โกรธใคร ไม่แค้นเคืองใคร ประการที่สองขออุทิศส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา ให้เจ้ากรรมนายเวร บิดามารดาเป็นต้น พร้อมด้วยครูบาอาจารย์ พร้อมด้วยอนุสาสนาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้วอยู่สัมปรายภพจงมาปรารภรับส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าณบัดนี้ แล้วไม่ต้องไปหมายว่าให้โรคหาย ตั้งจิตอธิษฐานว่า ตายเป็นตายก็ขอตายที่วัดอัมพวันทำมาได้3 วัน พร้อมกับที่ประกอบยาชงกับน้ำให้กินอยู่ต่างน้ำชา แล้วให้กินเจ ในที่สุดก็เห็นเจ้ากรรมนายเวรขออโหสิเรื่องเวรเรื่องกรรมก็เห็นได้ชัด ขออโหสิกรรมไปตามวิธีนี้ ในที่สุดโรคมะเร็งที่น้ำเหลืองไหลเหม็นคาว กลับยุบหายมาเกิดที่ขา ขาเกิดเป็นแผล น้ำเหลืองไหลอย่างเหม็นคาวที่สุด ที่นี้หายได้ พร้อมกับกินยาที่ชงกินต่างน้ำชา จนบัดนี้หายแล้ว พอกลับไปพันเอกวิโรจน์ก็ย้ายจากกองทัพภาคที่2มาอยู่ภาคที่1ในที่สุดภรรยาถึงแก่กรรมตามที่อาตมาได้ร่วงรู้ในใจว่าภรรยาต้องตายก่อน สติบอกจัดงานศพภรรยาเรียบร้อย ดังนั้นขอให้ญาติโยมตั้งสติ สติตัวนี้เป็นตัวปัญญาที่บอกเราทีละเหตุการณ์ แต่เราไม่สนใจกับมันเลย เราจึงไม่รู้เรื่องอะไร กรมประชาสัมพันธ์เขาบอกเราทุกวัน แต่เราไม่ฟัง เราจึงพลาดผิดตลอดเวลา เป็นผลงานหลายๆ อย่าง วันเวลาที่ล่วงเลยไปแล้ว ชีวิตคือเวลานั้น มันมีค่าเหลือเกิน ลมหายใจเข้าออกมันบอก ระยะของชีวิตที่พระพุทธเจ้าบอกว่า สิ่งที่รู้ได้5ประการคือ ประการที่1ชีวิตไม่แน่นอน ใครจะรู้ได้ชีวิตของเรา ประการที่2รองลงไปนั้น ท่านก็บอกชัดอีก บอกว่าโรคภัยไข้เจ็บจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ รู้ไม่ได้ ประการที่3กาละ ความตายจะมาถึงแก่เราในวันพรุ่งนี้หรือคืนนี้ รู้ไม่ได้เลย อย่าประมาทให้
เจริญสติปัฏฐานสี่
ท่านบอกอย่างนี้ ประการที่ 4 สถานที่ตาย เราจะทอดร่างลงในท้องน้ำหรือกลางถนนหนทาง เรารู้ไม่ได้เหมือนกัน ประการที่ 5 ออกจากบ้านนี้จะไปบ้านใคร ตายแล้วจะไปเกิดในนรกหรือสวรรค์ จะไปเกิดที่บ้านใครเล่า มีความสำคัญประการใด เรารู้ไม่ได้ รีบเจริญสติเสีย พอเจริญไปเต็มที่แล้ว สติจะบอกได้ทุกระยะอาตมาจึงรู้ว่าต้องใช้เวรใช้กรรมเขา รู้ล่วงหน้าที่ผ่านไปแล้ว สติย้อนกลับคืนกลับบอกกฎแห่งกรรมให้เราได้
กรรมเก่าหยุดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะไม่ก่อกรรมใหม่ได้ วันนี้หากเราหยุดผิด หยุดพลาด และเริ่มต้นใหม่ด้วยธรรมะ ชีวิตย่อมคลี่คลายจากมืดเป็นสว่างได้เสมอ ลดกรรมด้วยธรรมะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ โปรดกดติดตามและแบ่งปันเพื่อให้ธรรมะนี้ได้ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนะครับ ขออำนาจแห่งพระรัตนตรัยและบุญกุศลในวันนี้ คุ้มครองท่านและครอบครัวให้พ้นจากกรรมทั้งปวงครับ